สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมนะคะสามหน่วยในงวดของวันที่ สิบแปด เดือน เก้า นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้เน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ วันนี้ก็เสียงแหบแห้งนะคะ พี่ๆก็ขออภัยด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ พี่ๆสำหรับท่านใดสนใจเข้ากลุ่มนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชค ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆท่านใดที่ดวงไม่เฮงไม่ปังนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ท่านใดที่มาติดตามนะคะ น้องแอดยินดีด้วยนะคะ พี่ๆมาเด้งๆปังๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้สายวิ่งสายลูดนะคะเจ็ดไม่มานะคะ วิ่งลูดที่ศูนย์นะคะ เมื่อวานนี้ เข้าไปในรอบพิเศษบนล่างเลยนะคะพี่ๆสี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์สามนะคะศูนย์สามกับ ศูนย์สี่นะคะพี่ๆมาในตัวที่น้องแอดเน้นให้นะคะ ทั้งสองคู่เลยนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ มาตั้งแต่รอบแรกนะคะ แบบ เด้งๆปังๆเลยนะคะพี่ๆสายวิ่งรูดในตารางของเราก็เข้านะคะพี่ๆศูนย์สี่ ศูนย์สามนะคะ แล้วก็เข้าสามตัวตรงนะคะสี่ สามห้า สี่สามห้ามาในตารางนะคะ ก็สรุปนะคะเมื่อวานนี้วิ่งรูดที่ศูนย์มาศูนย์สี่ ศูนย์สามนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ ตารางปังๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมาตามเลยนะคะพี่ๆของวันที่สิบแปดนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆนะคะ วันนี้มีหวยลาวพัฒนาด้วยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะพี่ๆน้องแอดให้นะคะ ให้เด่นวันนี้นะคะ ให้เด่นวันนี้ ศูนย์ก็ยังเด่นอยู่นะคะพี่ๆ น้องแอดให้ สามนะคะพี่ๆยังเด่นที่สามนะคะวันนี้ สามกับสี่นะคะพี่ๆส่วนท่านใดจะวิ่งลูดวันนี้น้องแอดให้วิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดวันนี้นะคะ วิ่งลูดที่สี่นะคะ เด่นในวันนี้นะคะพี่ๆเด่นก็จะเด่นที่ สามกับสี่นะคะ ตัวเน้น สี่สาม สี่สองนะคะ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หนึ่งนะคะ ถ้าใดชอบนะคะ ก็ตามนี้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านปังๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ